ก็กราบสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องลิงดงเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ <laughs> พี่ใหญ่ของเรานะฮะ ซึ่งวันนี้ก็ มีความรู้สึกที่น้อยใจอยู่นะฮะ รู้สึกเสียดายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป จะปล่อยเจ้า Versys หกห้าศูนย์ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ส่งมาได้ก็ประมาณแปดเดือนแล้วครับ แปดเดือนแล้ว ใครที่สนใจอยู่นะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ เอาไปผ่อนต่อนะครับ ฟรีนะฮะ เปลี่ยนสัญญา ทำสัญญาผ่านก็เอาไปผ่อนต่อได้เลยนะครับ ผมไม่เรียกเก็บค่าที่ผมผ่อนไปแล้วนะครับ ก็จะมีของแต่งนะครับ ก็จะมีบาร์เนี่ยฮะ ดูครับคุณ <laughs> จอดนานเกิน ก็มีบาร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปี๊บนะฮะ แล้วก็พร้อมถาดนะครับ แล้วก็ตัวนี้สปูนนะฮะ รถยังใหม่ๆเลยนะ รู้สึกเศร้าใจมาก <laughs> ซึ่งจอดนานมากด้วยครับ คุณ <laughs> รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ โซ่ก็ไม่ได้เปลี่ยนยางก็ยังเต็มๆอยู่นะฮะ มาดูเลขใหม่กันนะปึ๊บ เนี่ย เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลนะฮะคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปสองรอบนะครับ ขี่ก็เข้าเมืองแค่นี้นะครับ ไม่ได้ออกทริปเลย <laughs> ว่าจะออกทริปก็ไม่ได้ออกนะครับ ก็มีขี่กลับบ้านต่างจังหวัดบ้างนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ใหม่เลยนะฮะ ล้างออกนี่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ ดูฮะอย่างถามว่ารู้สึกเสียดายไหมครับ ก็ยังว่านะครับ ก็ส่งไปแปดเดือนแล้วฮะ เสียดายมาก ยังไงก็ติดต่อมานะครับ ครับผมสำหรับใครที่สนใจก็โทรมาติดต่อมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ สัญญาผ่านก็ไปผ่อนต่อได้เลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ